สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุด ดำดิ่งใต้น้ำนะครับ ตัวนี้ชุดนี้จะมี 4 ท่านนะ ความยาวก็ตัวสีดำตัวนี้ 80 เซนนะครับ แล้วก็ สีไม้ตัวนี้ 80 เซนแล้วก็ 70 เซน 60 เซนนะ 4 ท่านนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะ ลูกดอกก็ถ้า 80 เซน 70 เซนก็จะทำลูกดอกขนาด 7 มิลนะครับแล้ว แต่ถ้าตัว 60 เซนก็จะทำลูกดอกขนาด 5 มิลนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูตัว 80 เซนสีดำนะ งานก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลย นี่นะ เกี่ยวเชือกข้าง เกี่ยวเชือกข้าง ลูกดอก 7 มิลนะครับ นี่ตัวเงี้ยงพับก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะ ตัวสีไม้นะ 80 เซนตัวนี้ 80 เซนสีไม้ 80 เซนสีไม้นะ การเก็บงาน ประมาณนี้เลยครับ นี่นะ 70 80 เซนแล้วก็ ให้ดูตัว 60 เซนนะตัวนี้ 60 เซน 60 เซนสีตัวนี้ 70 เซนนะ 70 เซนสีไม้ ลูกดอกก็ 7 มิลนะ สีไม้ลูกดอก 7 มิลนะ งานก็ประมาณนี้เลยครับ ชุดไกสแตนเลส รับประกันชุดไกตลอดอายุการใช้งานนะ ตัวเกี่ยวเชือกข้างก็ จะเจาะเนื้อไม้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โอเค 70 เซนแล้วก็มาดูตัว 60 เซนนะ อันนี้ 60 เซน สีไม้ ตัวนี้ขนาดลูกดอกขนาด 5 มิลนะ ลูกดอกขนาด 5 มิล ตัวนี้ 60 เซน ลูกดอก 5 มิล งานก็ประมาณนี้เลยครับ การเก็บเชือกเก็บงาน เก็บเชือกก็ประมาณนี้ เอาไปใช้งานก็ดูตามคลิปนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอเคครับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ สอบถามทางข้อความมาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ